อ้วน อ้วนจะไปไหน พิงกี้ เอาพ่อกับแม่หายเอา เอาอยู่ตัวเดียว เอา เอาโดนทิ้งเอา เอาโดนทิ้งแล้ว อย่าไปอย่าไปเล่นไปทั่วไปทีบนะ ป่วยบ่อยนะ หยุดนะ อ๋อพ่อกับแม่ไม่ลงมาด้วยทีเนี้ย อ๋อ อ๋อ เขาไม่ลงมาด้วยไปไหนทีเนี้ย